ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Cosmic Shard นะครับผมหรือว่าปีกคริสตัลสีม่วงอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด สามพัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Chat Hero Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะครับ quest นะครับเขาจะอยู่ทางด้านขวามือนะเพื่อนๆที่เขาจะเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี นะครับผมเห็นไหมนี่ปีกสีม่วงของเรานะครับผม quest นะครับเขามีภารกิจให้เราทั้งหมดสี่อย่างผมบอกแล้วสี่อย่างนี้โคตรง่ายนะเพื่อนๆใครที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะผม quest แรกนะครับเขาให้เราเล่นถึงเลเวลสิบห้านะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ลง dungeon กันทุกคนแล้วนะผมส่วนอย่างที่สองนะครับเขาให้เราเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยทั้งหมดสี่สิบตัวนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามครับเขาให้เคลม Daily Gift เป็นจำนวนสิบหกอันนะครับเพื่อนๆซึ่งวันหนึ่งเนี่ยสามารถรับได้ถึงสิบสองชิ้นนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาในส่วน quest สุดท้ายนะครับผมเขาให้เราเข้าร่วม dungeon ทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับผมผมบอกเลยว่า quest อันนี้นะทำสองวันยังไงก็ได้ครับได้ชัวร์ๆทำง่ายมากครับผม quest นี้นะ quest แรกนะครับเขาให้เราเล่นถึงเลเวลสิบห้านะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเลเวลสิบห้าหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ quest ที่สองเนี่ยเขาให้เปิดสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆก็กดเปิดได้เลยนะครับผมจะกดสักสองตัวละกัน เรียบร้อยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเปิดสองตัวนะครับแล้วส่วนต่อมานะครับผม Daily Gift นะผมเดี๋ยวผมรับให้เพื่อนๆดูนะพอดี quest อันนี้ผมยังไม่รับนะครับผมนี่นะครับผมอีกสิบสองอันนะผมถึงจะรับสีขาวได้นี่เดี๋ยวผมรับให้เพื่อนๆดูเลยละกันผม ผมรอเวลาอยู่นะผมผมว่าแล้วครับปีกสีม่วงมันน่าจะมาวันนี้พอดีนะผมก็เลยรอนะผมยังไม่กดรับนะ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์ กดรับไป นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขอเคมสีขาวก่อนแล้วกันนะครับเหลือแค่พันเจ็ดเท่านั้นนะสีขาวนะ รับไปเลยแบบง่ายๆนะครับผม นี่นะเห็นไหมครับเพื่อนๆ Daily Free Gift ขึ้นมา สิบสองทับสิบหก แล้วพรุ่งนี้ผมก็ออนอีกสี่แล้วผมก็กดรับได้เลยนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายนะครับบอส dungeon นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนวิ่งเข้าประตูตรงนี้มานะครับ นี่ dungeon บัลเลอร์เทอร์วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลงให้ดูสักหนึ่งดันละกันนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับหน้าตา dungeon นะครับผมสามารถกด auto ได้นะครับผมนี่กด auto ไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรปล่อยไว้ชิวๆครับผมใครที่จะมาหากล่องเก็บกล่องตุนไว้ก็สามารถมาปล่อย auto ไว้ก่อนนอนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมเจอบอสเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับด่านสุดท้ายนะครับผมเราก็จะเจอบอสอย่างนี้นะครับก็ให้เพื่อนหวดไปแล้วผมนี่ทีเดียวพอ สวยงามครับอ่าเสร็จแล้วไปดูที่ quest กันนะครับผมเห็นไหมครับหนึ่งทับห้าสิบนะครับใกล้เพื่อนทำอย่างนี้ไปจนครบนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รีบนะผมแนะนำให้รอไอ้มงกุฎสีฟ้ามานะผมว่ามันน่าจะมาพรุ่งนี้ครับผมชัวร์ๆพรุ่งนี้ชัวร์ จากการคาดเดาของผมไม่คาดเดาหรอกแม่งมาอย่างนี้ทุกวันนะครับผมใครที่ไม่รีบเนี่ยก็สามารถรอไอ้มงกุฎสีฟ้ามาก่อนค่อยกดเคลมกล่องของขวัญก็ได้นะครับผมเห็นไหมครับแต่ผมน่าจะรีบนะเพราะผมอยากได้เป็นคนแรกๆนะครับผมพรุ่งนี้ผม on เวลาครบสี่ปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมมากดรับเลยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวแน่นอนครับผมของชิ้นนี้ไม่น่าผมน่าจะรับไม่เกินที่ห้าสิบนะครับผมแล้วใครที่อยากได้ของสวยฟรีๆเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผมของชิ้นนี้แม่งทำโคตรง่ายอ่ะ